นี
พูดถึงสมัย่นี้ผู้ชายเขาก็ให้ความสำคัญกับซิกแพคเนอะ
ใช่ส
ซิกแพค
เอาไว้
ิ
สิ
ทำอะไรซิกแพคเนี่ย
ไม่เอาไว้ต่อย
เอาไว้ต่อยทอม
นี่ไงที่ข่าวไงที่ข่าวไงเอาไว้ต่อยทอม
ใช่
เออ
เปล่า
มันเป็นยังไง
ที่เขา
มา
อ่ะ
บอกว่ามีรถไงสวนในซอยใน
ค่ะ
เออ
ซอยแถวหนึ่งนะจำไม่ได้แล้วที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็
อืม เออเออ
รถของของผู้หญิงที่เป็นทอมอะเขาก็ขับมาอย่างนี้
ค่ะ
อ่า
รถผู้ชายก็ขับแต่รถ
อืม
อ่า
ผู้ชายมีเวิ้งที่สามารถ
อ่า
อืม
หลบไปได้นิดนึงเพื่อจะได้ให้รถสวน
ค่ะ
อ่า
มาปรากฏว่าเขาไม่ยอมหลบไม่ยอมหลบก็จอดติดอย่างเงี้ยแล้วรถข้างหลังก็ติดเต็มเลย
อืม
ค่ะ
ทอมก็เลยเดินลงมาว่าพี่พี่มีเวิ้งตรงเนี้ยพี่ขยับนิดนึงได้ไหมรถจะได้ไปได้
ค่ะเออเออเออฮะ
เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงผลักกันไปผลักกันมาชกกันเลย
เออ ว้าย
แล้วผู้หญิงที่อยู่ในรถทอมก็ลงมาพี่
อืม
อ่า
พี่อะไร
อ่า
ต่อยผู้หญิงอีก
ว้าย
เอ้า
ต่อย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 
นี่คือประโยชน์ของซิกแพคใช่ไหม
ใช่นั่นน่ะสิแล้วอย่างกับกล้ามปูนะตัวใหญ่แล้วมีซิกแพคนะแล้วปรากฏ
เออ แล้วทอม
เออ
ว่า
ตัวเล็กใช่ปะ
เขาบอกว่าเป็นอาจารย์ด้วย
ว้
โอ
มหาวิ
า
้
ทยาลัยนะจ๊ะ
ยอยากรู้
อู้อยากรู้
หามาเลยค่ะมหาวิทยาลัยไหนจะได้
ใคร
โอ้
ไม่ส่งลูกส่งหลานไปเรียน
บอกว่าน่ากลัว
อาจารย์เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์ยังไม่มีศีลธรรมประจำใจขนาดนี้เราจะ
ใช่
ไม่แล้วที่สำคัญคือเป็นผู้ชายไง
สอนเด็กเป็นคนดีได้ไง
เออ
รังแกสตรีผู้แม่
ถึงแม้ว่าจะเป็นทอมก็เหอะนะแต่ก็ยังผู้หญิงไงเออ
จริงยังไงก็เป็นผู้หญิงอ่ะหรือว่าในใจอาจจะเกลียดทอม
เอออาจจะมีความรู้สึก
เอออันนี้ก็ไม่รู้
อันนี้
อยู่นะ
นี่หรือเปล่าเนี่ยประโยชน์ของซิกแพคหรือเปล่าเนี่ยเอาไว้ต่อยทอมเนี่ย
นี่หรือเปล่า ประโยคของซิกแพคเปล่าไว้ต่อยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือบางคนอยากจะมีซิกแพคแล้วเวลาดูดีไงผู้ชายเนี่ยชอบมีซิกแพคเพราะว่าเวลาใส่เสื้อผ้าจะดูดี
ค่ะ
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 บางคนนี่แบบว่าซิกแพคส่วนเดียวอ่ะเคยเห็นไหมคือ
เออ เฉพาะไหนเฉพาะกล้ามเหรอ
เฉพาะกล้ามหรืออะไรอย่าง เงี้ยเอออาจจะเป็น
one pack ละมั้งอย่างนั้นเนี่ย
หรือว่ากล้ามท้องข้างล่างอ่ะเห็น
วันแพคก็ได้
เป็นชั้นเนี่ย
เออ
แต่ส่วนใหญ่ผู้ชายจะมีพุงนะเพราะ
ไม่ใช่ซิก
ใช่
ว่าอายุมากขึ้น
แพค three pack มี
ทรีแพค
ทรีแพค
สามชั้น
พุงนำนม <laughs> พุงนางนม
เป็นคนเกาหลี
เลย
<laughs> พุงนำนม
เออ
เฮ้ยแต่บอกบอกก่อนเลยนะว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้หญิงเราชอบมองอะชอบมองผู้ชายที่แบบมีพุงหรือว่ามีซิกแพคมากกว่ากัน
ค่ะ
อะไรก็ได้แล้วแต่ตอนเนี้ยไม่เลือก
อืม โอ๊ย <laughs> ไม่ได้ต้องเลือกบ้างนะคะคุณ
รุนแรง
ไม่
น้อง
ร้ายกาจ
ไม่ต้องถึงซิกแพคก็ได้ให้มันแบบว่ามัน firm ๆหน่อยไม่ต้องแบบว่า
เออให้ดูดีให้ดูดี
อืม
ย้วยแบบเป็นแตงโมอะไรอย่าง
ใช
เอา
เงี้ย
่
อย่างนี้ให้สุขภาพดีก็
อ่
เออให้สุขภาพ
พอแล้ว
า
ดีก็พอแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายคนไหนนะคะที่อยากจะมีสุขภาพดีและที่สำคัญเลยมีหุ่นที่
เนาะอืม
firm คุณต้องหลีกเลี่ยงพวกแอลกอฮอล์ค่ะเพราะแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยและที่สำคัญไปทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยไม่เกิดการจับตัวแบบไม่เป็นกล้ามเนื้อแต่บางทีเป็นไขมันแทนอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ เออ อื
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเวลาคุณออกกำลังกายเนี่ยมันจะเกิดผลอะไรบ้างข้อ
ม ค่ะ
ค่ะ
แรกเลยค่ะเสียสมาธิได้ง่ายแน่นอนนะคะดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปปุ๊บสมาธิไม่มีอยู่แล้วล่ะ
อืม
จริง
ยิ่งแบบมึนเมานี่อะไรเงี้ยเออมันก็จะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ลืมนะว่าเอ้ยวันนี้เราออกกำลังกายอะไรไปบ้าง บางทีออกไปปุ๊บ
จะเบลอ
เบื่อละเบื่อไปละเออเบื่อเบื่อเบื่อไป
เบลอเบลอเบื่อ
เบอร์เบลอ
ละเบื่อ
เบื่อเบื่อเบื่อหรือเบลอ
เบลอ มีคำใหม่มาเบื่อกับเบลอเป็นเบลอละ
เบลอเบลอ
เออ
เบลอนิดนึงนะคะ
เบลอเบลอ
แล้วก็ผู้ชายก็จะแบบรู้สึกเสียสมาธิ แล้วก็บางทีเนี่ยมันก็ว่าออกออกกำลังกายไปครึ่งชั่วโมง
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็โอเคพอละเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายนะผู้หญิงก็เป็นนะ
ใช่ไหม
ผู้หญิงบางคนที่ชอบปาร์ตี้ hang out drink บ่อยๆอ่ะ
อืม ใช่
เวลาไปออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ผลนะมันก็แค่ burn แอลกอฮอล์ในร่างกายในเลือดของเราออกแค่นั้นเอง
ใช่ถูกต้องแล้วนะคะเพราะบางทีการออกกำลังกายเนี่ยก็คือเหมือนกับเรานำไอ้ส่วนไขมันที่มันแบบเกาะกันเป็นก้อนเนี่ยให้มันสลายออกไปแต่
อืม ค่ะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยไม่ได้สลายไอ้ส่วนที่มันมีอยู่เลยแต่ไอ้สลายไอ้ส่วนที่มันเข้ามาใหม่นั่นเองอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออมันก็เลยไม่ผอมไงคะ
เออ
ค่ะ
อ่ะข้อสองเลยค่ะเกิดภาวะขาดน้ำได้ง่ายค่ะเวลาออกกำลังกายสังเกตไหมว่าเราต้องมีเหงื่อออก
อ่
อืม
แต่บางคนเนี่ยก็คือดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเหงื่อมันออกมาเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์เลยนะ
า
จริงจริง
ใช่ไหม
เออ
เพื่อนเคยเป็นแบบว่าไม่ต้องออกกำลังกายเดินมานี่กลิ่นละมุดหึงเลย
อืม ใช่เอากิน
เออ
จริงกินละมุดนั่นแหละกินแอลกอฮอล์นี่แหละค่ะ
ละมุด
ค่ะ
หึงเลยโอ้ยตายแล้วแล้วยิ่งไปออก่กำลังกายมันก็ไม่มีผลอะไร
อืม ใช ใช่ไม่มีผลอะไรเลยนะคะ
เออ
ค่ะ
การขาดน้ำก็เกิดขึ้นมากพอสมควรบางคนเนี่ยคิดว่าดื่มแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็น้ำนี่เหมือน
ค่ะ
อืม
กันแต่ที่จริงไม่ใช่นะ
นะเออ
แม่ใครจะช่างคิดเหลือเกิน
คิดเนาะคิดคิด
หาทางออกในการกินจริงๆ
เออ
จริง
เลยอ่ะ
ถูกไหมเออนั่นก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะที่ควรระวังค่ะข้อสามเลยนะคะก็คืออ่อนแรงได้ง่ายนะคะการออกกำลังกายนะคะทุกส่วนในร่างกายเนี่ยจะรู้สึกอ่อนแรงไม่แข็งแรงเหมือนแบบสภาพปกติ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือรู้สึกอุ้ยทำอะไรก็ไม่ค่อยมีแรงจะยกเบลก็โอ้ไม่ไหวแล้ว
อืม
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยเออนะก็เป็นอีกสภาพหนึ่งนะคะที่เกิดการเมื่อยล้าอ่อนแรงอยู่เป็นประจำค่ะถ้าใครที่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันหรือว่าบ่อยๆนั่นเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
อืม
ข้อสี่เลยประสิทธิภาพในการระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดี
อ
ค่ะ
อืมื
ม
สังเกตว่าคนที่ดื่มเบียร์บ่อยๆทำไมลงพุง
เออ
อืม
เออทำไมถึงแบบเฮ้ยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
มันเป็นยอดข้าวไง
ยอดข่าว
ฮะ
เกี่ยวไหมมันเป็นยอดข้าวหมักไงมันก็เลยข้าวกินข้าวเยอะๆมันก็เลย
เกี่ยวเหรอ
เออ
เก็บสะสมเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
อันนี้เขาแบบ ตั้งป้อมรับประทานไงก็เลยแบบว่า
อืม
เออเหรอ
อ้วนไง
ใช่ซึ่งเขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะทำให้สามารถการซึมซับสารอาหารต่างๆได้ดีมากด้วยความที่แอลกอฮอล์เนี่ยค่ะมันมีสารต่างๆที่ทำให้อ้วนอยู่แล้ว
เออ อืม
ค่ะ
และเป็นน้ำเวลาอะไรที่เป็นเป็นน้ำเนี่ยมันจะเข้าสู่ร่างกายได้เร็วกว่าพวก
ค่ะ
ตามกระแสเลือดอะไรอย่างนี้
อาหารที่เราต้องเคี้ยวโอ้ ใช่นะคะ
อืม
อืม
มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยอ้วนแบบผิดปกตินะคะทำอะไรช้าลงและฮอร์โมนของคุณเนี่ยนะคะจะเหมือนกับหยุดการทำงานหยุดพักหนึ่งใช่ก็คือไม่มี
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
การเผาผลาญที่ดี
อ๋
เออเออเออ
อืมทานอะไรเข้าไปก็จะอ้วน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 อะไรเงี้ย
อ สะสมใช่ไหมคะอืม
สะสมไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะข้อห้าบ้างดีกว่านะคะกับความแข็งแรงน้อยลงผู้ชายที่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันปาร์ตี้ hang out เนี่ยนะเวลากลับมาปุ๊บ
อืม
hang ไงทั้งวันเลยไม่มีแรงแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม
ปวดหัว
เออปวดหัวด้วยเพลียด้วยอะไรเงี้ย
ปวดหัว ต้องส้มตำหนักๆใส่พริกเยอะๆส้มตำ
ฮะ
เออ
อ่ะไม่ต้องถอนเหรอ
ปลาร้า
ไม่ต้องหรอ
ไม่ได้หรอ
บางคนต้องถอนกรุ๊ปหนึ่ง
เออ
ถอน
เฮ้ยแต่นั้นตั้งจังหวัดนะถอนกรึบนึงอะ
ถอดกึ๊บใช่ไหม
เออ
รู้รู้ได้ไง
บ้าคนเมืองกรุง
เออ
ขอเป๊กนึงสิอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้อ๋อ
เออไอ้
เออ
เขาเขาฟังเพลงเมาะเยอะ
ต้องเล่าขาวอะไรอย่างเงี้ย
เราค่ะโอ้เหรอ
อืม
เหล้าขาวหรือไม่ก็ยาดองช่วยได้กรึบหนึ่ง
อุ้ยแรงนะน่ะอย่างเงี้ยน่ะเอ้ยแรงกว่าปกติ
ใช่ช้างกระทืบโลง
ใช่นะ
เออ
ก็ต้องเป็นอีกข้อหนึ่งที่หนุ่มๆส่วนใหญ่นะคะมักจะเกิดปัญหาว่าทำไมฉันไม่ค่อยมีแรงเลยทำอะไรก็ไม่ค่อยไหวนะคะยกอะไรก็แบบไม่ค่อยมีแรงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ หรือว่าขี้เกียจอันนั้นนะ
อืมเฮ้ยอาจจะเป็น
เออนั่นสิอาจจะ
วงเล็บขี้เกียจ
ด้วย
แยกไม่ออกหรือเปล่า
เปล่าเออ
เอออาจจะเป็นด้วย
ความขี้เกียจส่วนตัวแล้วไปโทษแอลกอฮอล์หรือเปล่า
จริงแต่ว่าบางคนน่ะเขาแบบว่าก็ดื่มนะแต่เขาก็
เออ
ค่ะ
ทำงานก็มีนะเห็นนะ
เออ
อุ้ยพอตกเย็นตั้งวงทุกวันเลยแต่ว่าก็ทำงานนะ
อืม ค่ะทำงาน
เหมือนป๊อปอายไงป๊อปอายต้องกินผักขมถึงจะมีแรง
เออ ถูก
อืม
อันนี้ต้อง
ต้องกรึกอ่าแต่บางคนเป็นนะบางคนนะก็เหมือนกับที่แบบว่าติดพวกแบบว่าอะไรนะ
ถึงจะมีแรง เออ
กระทิงแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ็ม
อืม
เออเออเออพวก
ร้อยห้าสิบอะ
ค่ะ
ยาชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆอืม
เออ ยาชูกำลังเนี่ยบางคนเขาต้องรับประทานตอนเช้าแล้วก็ถึงมี่แรงมันจะมีแรงยังไง
ใช เออนะก็งง
อืม
จะมีแรงยังไงเขามีกลูโคสมั้งเนาะกลูโคสอะ
เฮ้ยแต่ว่ามีบางคนนะที่เคยไหม ฮะ อ๋อ
กลูโคสในเครื่องดื่มอะว่า
ในการช่วยแบบว่าให้มันแบบว่ากระปรี้กระเป๋า
ใช
บางทีมันมีสาร
ขึ้น
่
ตัวหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นระบบประสาทเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะที่บอกว่าทานไปนานๆก็ไม่ดี
ให้แบบ
อืม
แต่บางคนก็มีวิธีนะต้องส้มตำต้องข้าว
มีให้
ใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เหนียวอะไรอย่างเงี้ยส้มตำเผ็ดๆข้าวเหนียวแบบว่าหุยกินแล้วแบบหืมบริ้งมาก
ค่ะ ข้าวเหนียวมากๆก็ง่วงนะ
อืม ง่วง เอ
<laughs> ง่วง
อ อันนี้ง่วงจริง
บางคนต้องกินไม่กินไม่มีแหละอันนี้ก็แล้วแต่แต่เราง่วงไงเรา
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่
กินข้าวเหนียวเราง่วง
ถูก
แล้วนะคะ
ทุกทีเลยค่ะ
อ่ะต่อไปเลยนะคะระดับออกซิเจนในร่างกายลดลงค่ะนะคะการหายใจจะไม่ค่อยคล่องตัวนะบางทีคุณอาจจะเกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นมาก็ได้เขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าคนดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเยอะๆเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายระบบทุกอย่างในร่างกายเนี่ยไม่ใช่
อืม อืม
อืม
เฉพาะระยะสั้นนะแต่ระยะยาวในอนาคตทำไมคนเสียชีวิตเพราะแอลกอฮอล์เยอะ
ค่ะ โอ
เออ
เออ
้
อะไรนี่แหละก็คือหลักสำคัญและที่สำคัญเคยได้ยินไหมว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันเนี่ยกลิ่นตัวจะกลายเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์แล้วถึงแม้ว่าจะดับกลิ่นด้วยน้ำหอมก็ยังได้กลิ่น
ค่ะ เออ
ก็นั่นแหละเขาบอกกินละมุดไงกินละมุด
แอลกอฮอล์ อืม
ดีออกเป็นกลิ่นเฉพาะตัวดี
เอ้ยไม่
เออกินเฉพาะ
เป็นเอกลักษ
ไหวนะ
ตัวเ
ณ์
อืม
ป็นเอกลักษณ์โอ้ยชอบเหรอเดี๋ยวจะได้หาให้สักคนหนึ่ง
เอกเอกอัปลักษณ์
เอกอัปลักษณ์
เอก
ไม่ใช่เอกลักษณ์เอกอัปลักษณ์เออ
เอกอัปลักษณ์
อ่ะแล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นข้อหลักสำคัญนะคะที่แอลกอฮอล์ส่งผลในเรื่องของการออกกำลังกาย
ค่ะ
คุณสังเกตได้เลยว่าถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป การออกกำลังกายไม่ได้ผลอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะหุ่น
จริง
firm หุ่นฟิตมีซิกแพคเหมือนคนอื่นเขาก็ต้องเลี่ยงแอลกอฮอล์นิดนึงดื่มน้ำมากๆแทนดีกว่านะคะ
อืม ค่ะอ
ค่ะเอ้ยบาง
อืม
ืม
ทีอันตรายนะดื่มแอลกอฮอล์แล้วไปออกกำลังกายฟิตเนสอ่ะ
ใช
ค่ะ
คือมันเหมือ่นกับแบบว่าหัวใจของเราอ่ะเวลาเราดื่มพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การสูบฉีดของหัวใจมันจะผิดปกติแต่อัน
ใช่ค่ะ
อืม
เนี้ยไม่รู้นะไอ้ผิดปกติเนี่ยน่าจะเต้นเร็วตามทฤษฎีแล้วน่าจะเต้นเร็ว
ใช่ใช่เต้น
ใช
กว่าปกติใช่ไหม
เร็วเต้นเร็วกว่า
่
มันอาจจะก่อให้เกิดภาวะแบบหัวใจวายเฉียบพลันหรือว่า
ปกติ
อืม
ถูก
แบบว่าเกิดแบบ
หัวใจล้มเหลว
เออหายใจไม่ทันอะไรอย่างนี้ได้สำหรับคน
อืม
คือแม้บางคนที่แบบว่ามีอายุแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นโรคประจำตัวแล้วคุณหมอ
ที่มีอายุแล้วอ่ะ
ค่ะ
ห้ามว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์แต่เผอิญว่าคนนี้ติดไง
เออ
ใช
ต้องดื่มทุกวันต้องดื่มทุกวันช่วงแรกก็โอ
่
เออ
เคเลี่ยงได้สักพักนึงก็กลับมาดื่มอีกแล้ว
ค่ะ
บางคนนะมือสั่นอย่างนี้เลยนะ
เออจริง
เออน่ากลัว
แอลกอฮอลิซึมอะแบบเนี้ย
สั่น
อย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยแต่ติดติดจริงๆนะใช
ติดติดจริงๆบอกว่าบางคนที่พูดว่าไม่ทานแล้วไม่มีแรงอะจริงเราเคยเห็นมา
่ ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ
แล้ว ต้องทานพอทานปุ๊บโอ๊ยทำงานกระปี้กระเป๋าเลยแต่พอไม่ได้ทานแล้วมันมันเหมือนหมดแรงอะ
เออแต่
อันนั้นเขา
อืม
บางคน
ติดจริงๆแอลกอฮอลิ
แปลกนะ
เหมือนยาชูกำลัง
ซึม
คือแบบว่าทานแล้วพูดคุยรู้เรื่องสติสัมปชัญญะได้แต่แต่รู้ว่าเมานะแต่คุยรู้
ใช่ค่ะ อืม
เออ
เรื่องนะ
แล้วบางคนนะพกเลยนะเขาจะใส่ไว้ข้างหลังอะ
จริงเหรอ
<laughs> คุยกันทิ้งแดงคนอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออ
ขวดกระทิงแดงหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นขวดแบนๆ
อ่
อ่า
น่ะที่เขาจะมี
า
เป็นโลหะโลหะ
เอ่อพกไว้
เออ
อ่า
เลยพอนี้ก็กรึบแล้วโอ้โหทำงานคล่องพอหมดแล้วหมดแล้วก็ปึ๊บ
ทำไมคนนี้ดื่มแต่ไอ้พวกเครื่องดื่มชูกำลังแล้วมันมันมีแรงจริงไหมที่จริงไม่ใช่
บอกแล้วรู้สึกเหมือนทำตัวแบบป๊อปอายต้องแบบว่ามีอะไรแบบว่าเป็นแรงจูงใจในการเพิ่มพลังอยู่ตลอด
อื ม
อื
เวลา
ค่ะ
ม
นะคะเออแต่พูดถึงในเรื่องของไอออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันเคยมีข่าวเมื่อหลายปีมาแล้วล่ะที่บอกว่าผู้หญิงกินยาลดน้ำหนักแล้วไป
อืม
ค่ะ
ค่ะ
วิ่งในลู่วิ่งในฟิตเนสอะตายเลย
อ๋อ
จริงจริงจริง
อันเนี้ยก็น่าจะเป็นเคสเดียวกับดื่มแอลกอฮอล์นะเพราะว่า
ใช่
ค่ะ
หัวใจมันเต้นผิดปกติ
เต้นแรงเต้น
อืม
อันตรายนะคะถ้าเกิดใครที่แบบว่าออกกำลังกายก็ออกกำลังกายปกติแล้วกันอย่าไป
เร็ว ค่ะ อืม
ค่ะ
พึ่งพวกนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
นะหมดเวลาแล้วคนไล่เราแล้วนะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่
<laughs>
ค่
ติดตามชมราย
ค่ะ
ะ
การค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านอีโกรฟลาเวอร์ร้านอินดี้ร้านพังเบอรี่ร้านแอมพายและร้านไนซึเกะค่ะ
ค่ะ
ดอกไม้สวยจากมิสลี่ค่ะ คุณโกพระรามสอง เครื่องสำอางจาก บี เอส ซี ค่ะ และช่างแต่งหน้าจากประกบซินดี้กรุ๊ปค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เราสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพร้อมๆกันเลยนะ
ว้าว ค่ะ
ค่ะ
คะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย ซี ดี Call Center คิดถึง ซี ดี ที่นี่เบอร์เดียว